Oh my god ปล่อยออกมาเรียบร้อยค่ะสำหรับเพลง Dream นะคะมิวสิกวิดีโอ MV ของน้องลิซ่า สรุปพระเอกตุยค่ะทุกคนพี่เคนทาโร่จากไปแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มต้น MV มาน้องลิซ่าก็คืออยู่ที่งานศพก่อนอื่นก็ต้องขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะมาชม Dream MV น้องลิซ่า X เคนทาโร่นะคะสำหรับ Official Short Film MV ที่ปล่อยออกมาแล้วล่าสุดโอ้โหเปิดออกมาก็คือมีร่มสีดำกันเลยทีเดียวเชียวนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีการแปลงให้เห็นใบหน้าพี่เคนทาโร่น้องลิซ่าอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่งนะคะที่ทุกคนเนี่ยอยู่ในชุดสีดำเพื่อที่จะไปงานศพพี่เคนทาโร่นั่นเองน้องลิซ่าก็คือนั่งเศร้าอยู่เลยแม่ <laughs> พระเอกญี่ปุ่นของฉันแล้วก็ลุกมานะคะเพื่อที่จะเอาดอกไม้ไปวางค่ะแล้วก็แหวนอยู่ในมือของพี่เคนทาโร่อยู่เลยนะคะโอ้โหขนลุกมากค่ะแล้วก็มีการเล่าย้อนไปช่วงบรรยากาศฝนตกอยู่บนรถอยู่ในห้องต่างๆน้องลิซ่าของเราอยู่หน้าศพค่ะอยู่ในโบสถ์แห่งหนึ่งแล้วก็จากนั้นก็จะมีฉากที่พี่เคนทาโร่นี่เข้ามาเปิดประตูแล้วก็เห็นน้องลิซ่านั่นเองนะคะเฮ้ยมันเป็นการพัฒนาที่พี่เคนทาโร่เนี่ยก็เหมือนอยู่ด้วยตลอดเวลานั่นเองนะแต่ว่าในความเป็นจริงอะค่ะคือจากกันไปแล้วประมาณนี้นะโอ้โหมันยิ่งกว่าเดิมอีกแม่ งานศพจริงๆค่ะทุกคนก่อนหน้านี้มีการคาดเดาเอาไว้ต้องมีสักคนที่ตุยนะคะซึ่งแอนมองว่าน้องลิซ่าตุยอันนี้ผิดนะคะสรุปว่าพี่เคนทาโร่ตุยค่ะแล้วก็เป็นงานศพจริงๆซึ่งก่อนหน้านั้นที่น้องลิซ่านะคะจะมาน้องลิซ่าก็มีการเพิ่มคลิปเข้าไปนิดนึงค่ะเป็น message จากน้องลิซ่าถึงลิลลี่นั่นเองน่ารักมากมายเลยค่ะแล้วทีนี้มันก็จะเป็นฉากขับรถต่างๆใช่ไหมคะขับรถกันไปไกลแสนไกลพี่เคนทาโร่ก็หัวเราะสนุกสนานอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแอนมองว่ามันก็น่าจะสื่อแบบว่าเป็นการเล่าถึงแล้วก็รำลึกถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันโน่นนี่นั่นนะแต่ว่ามันจะตีความแบบประมาณไหนนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันน่าจะหมายถึงประมาณว่าบางทีนี่คนที่เขาจากเราไปค่ะเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวหรือเปล่าแต่ว่าที่จริงอ่ะเขาอยู่ข้างเราตลอดประมาณนี้มันก็เป็นไปได้เนาะน้องลิซ่าก็มาจอดรถอยู่นะคะรถสีแดงที่น้องลิซ่ามา spoil ก่อนหน้านี้ค่ะแล้วก็จับแหวนซึ่งก็เป็นแหวนที่พี่เคนทาโร่อยู่ในโลงศพนั่นเองเนาะแล้วก็ขับรถไปไกลแสนไกลมีการจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะลงรถออกมาเหมือนมันเป็นสถานที่เดิมๆที่ทั้งสองคนเนี่ยเคยมาด้วยกันประมาณนี้ค่ะแล้วก็พี่เคนก็ถอดเสื้อเห็นแต่เสื้อสีขาวนะคะแล้วก็เดินมาหาน้องลิซ่าแล้วก็มีการให้ของที่ระลึกน้องลิซ่าที่เมื่อเช้าแอดได้นำเสนอไปเนาะซึ่งมันหมายความว่าจากไปแต่ไม่สูญหายประมาณนี้นะคะซึ่งหลายๆคนเขาก็บอกมันเป็นวลีเพื่อแสดงว่าคนเสียชีวิตไปแล้วแต่ความทรงจำและผลกระทบต่อผู้อื่นยังคงอยู่นั่นเองนะน่าจะสื่อแบบว่าไปแต่ก็ไม่เคยสูญหายไปประมาณนี้นะคะแล้วก็หลังจากที่ให้ของที่ระลึกน้องลิซ่าอันนี้ไปนะคะก็ขึ้นรถไปใช่ไหมจะเป็นการเล่าต่อไปแล้วก็มีการเผยให้เห็น moment ฟินค่ะทุกค นน่าจะเป็นแขนพี่เคนทาโร่เพราะว่าถ่ายบนเตียงกันใช่ปะแล้วก็ที่พวกเราเดากันนั่นแหละว่าน้องลิซ่ากัดแขนพี่เคนทาโร่นะคะหมายถึงเบื้องหลังนะแล้วก็มีการใส่แหวน moment นะจากนั้นเนี่ยก็มีการ pan ให้เห็นอยู่บนรถทั้งนั้นเลยนะคะ pan ให้เห็นจับแก้มพี่เคนทาโร่เดินด้วยกันบนสวนคือมีการเดินบนเท้าของพี่เคนทาโร่เนาะแบบโรแมนติกมากนะคะแต่ว่าจะเป็นขาวดำหมดเลยน้องลิซ่าก็นั่งรถไปแล้วก็มีการรำลึกถึงช่วงที่นั่งบันไดจับมือกันกอดกันโน่นนี่นั่นนะคะแล้วก็อยู่บนโต๊ะอาหารซึ่งเป็นโพสที่น้องลิซ่ามาบิ้วพวกเรานั่นเองค่ะและจากนั้นเนี่ยก็จอดรถอยู่กลางเหมือนกับป่าซึ่งแน่นอนว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะเอาอัฐิพี่เคนทาโร่มาลอยอังคารน้องลิซ่าก็ปิดประตูรถนะคะแล้วก็ลงไปพี่เคนก็เหมือนนอนหลับไปละประมาณเนี้ยแล้วก็เดินลงมานะคะจากที่นั่งรถด้วยกันมาก็กลายเป็นอ้าวน้องลิซ่าเปิดประตูอีกข้างนึงแต่ก็ไม่เห็นพี่เคนแล้วนั่นเองนะโห มองไปก็จะร้องไห้ไปนะคะเนี่ยเศร้าชิบหายกว่าเดิมที่พวกเราคาดการเอาไว้อีกนะคะทิชชู่ต้องมาแล้วทั้งโรงงานแล้วก็กลายเป็นที่ฝั่งพี่เคนทาโร่นั่งอะค่ะก็จะเป็นอัฐิเนาะและจากนั้นก็จะ pan ให้เห็นเรือนะคะน้องลิซ่าน่าจะไปโรยอัฐิที่กลางแม่น้ำนะคะแล้วก็พายมาคนเดียวซะด้วยพายเองด้วยนะเว้ยคือตลอดการเดินทางเนี่ยค่ะพี่เคนทาโร่ก็จะมีทั้งหัวเราะและก็เศร้านะคะฉากจอดรถนี่แอดก็มองว่านะตัวแอดนะน่าจะแบบว่าอ่ะน้องลิซ่ามาส่งแล้วนะพี่เขาก็ไม่อยากให้น้องลิซ่าเศร้าแหละก็ประมาณว่าถ้าหากว่าจากไปแต่ก็ยังคงคิดถึงนะประมาณนี้นะคะเป็นการปลอบใจน้องลิซ่าแม้ว่าน้องลิซ่าจะไม่รู้นะคะแต่ว่าอะไรต่างๆความทรงจำมันก็ยังคงอยู่นั่นเองค่ะแล้วก็มีการเผยให้เห็นฉากอยู่ที่ในบ้านด้วยกันนะคะแล้วก็พี่เคนทาโร่ก็มีการเช็ดแก้วอยู่และจากนั้นก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะน้องลิซ่าก็เรียกพี่เขาโอป้าอะไรแบบนี้หวานมากนะคะแล้วก็มีการพูดกันซึ่งในบทพูดนะคะในคลิปวิดีโอเนี่ยอันนี้ได้คำแปลมาค่ะคำแปลก็คือน้องลิซ่าก็บอกโอป้าพี่คะเคนทาโร่ก็คะน้องลิซ่าก็บอกชาติหน้าพี่อยากเกิดเป็นอะไรเคนทาโร่ก็บอกว่าชาติหน้าหรอยากเหมือนกันนะเนี่ยหนูล่ะน้องลิซ่าก็ตอบว่าหนูหรอหนูอยากเป็นต้นไม้ค่ะเคนทาโร่ก็ถามว่าต้นไม้หรอดีจังงั้นพี่ก็อยากเป็นทะเลสาบที่อยู่ตรงหน้าต้นไม้ต้นนั้นค่ะเคนทาโร่ก็บอกว่ามีบางอย่างที่น่าอัศจรรย์เกี่ยวกับภาพสะท้อนของต้นไม้บนผิวน้ำในทะเลสาบเพราะงั้นพี่เลยอยากจะเป็นทะเลสาบโอ้นี่มันหนังซีรีส์จะชัดเลยนะคะเนี่ยนี่คือคำพูดของพี่เคนทาโร่และก็น้องลิซ่านะคะในช่วงสนทนาคือบทสนทนานี่ก็คือหลายภาษามากๆพี่เคนทาโร่พูดภาษาญี่ปุ่นน้องลิซ่าพูดภาษาเกาหลีนะคะเพลงเป็นภาษาอังกฤษปังมากแม่ไม่ว่าจะอยู่คนละภาษาค่ะแต่ก็รู้ได้ว่ามันสะท้อนความรู้สึกสะท้อนอารมณ์เศร้าได้แบบเต็มที่มากๆจากนั้นเขาก็เผยให้เห็นน้องลิซ่าถืออัฐิพี่เคนทาโร่นะคะแล้วก็กอดเอาไว้คิดถึงคำพูดที่พี่เขาตอนที่มีชีวิตอยู่เนาะเฮ้ยแล้วก็ถืออัฐิออกมานะคะอู้ฉากนี้แบบจะร้องไห้อะแม่น้องลิซ่าถืออัฐินะคะแล้วก็เอามากอดไว้แล้วก็ร้องไห้โอ้ my god เล่นดีมากแล้วก็กลายเป็นน้องลิซ่ากอดไว้แล้วก็ร้องไห้นะคะจากนั้นเนี่ยก็มีการโรยอัฐิค่ะอยู่ที่เรือแล้วก็ขึ้นฟอนต์ดรีมเครดิตยาวมากลิซ่าเล่นดีมากเป็นนักแสดงจริงๆนะคะซีนร้องไห้บนเรือคือกูจะบ้า ไม่มีเสียงร้องออกมาสักแอะนะคะแต่ว่าแววตาสีหน้ามันแตกสลายสุดๆนะทุกคนแล้วก็โอ้โหแฟนเราจากไปอะลองจินตนาการเป็นตัวเองนะคะแบบมันสุดมากๆอย่างในบทพูดน้องลิซ่าคนไทยใช่ปะแต่ว่าพูดกับพี่เคนก็คือภาษาเกาหลีพี่เคนทาโร่ก็ตอบภาษาญี่ปุ่นเรียกได้ว่ารักกันแบบไร้พรมแดนของแท้จะเชิญชวนทุกคนมาชมกันเยอะๆค่ะเพราะว่าเป็นผลงานที่น้องลิซ่าตั้งใจทำมากนะคะสำหรับเพลง Dream แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทายถูกก็คือต้องมีคนตุยนะคะที่ก่อนหน้านี้ทายกันแล้วก็เคยเมาส์ไปว่ามันไม่มีอะไรทรมานไปมากกว่าการจากตายแล้วนะคะคือตอนรักกันนี่ก็คือมีความสุขเนาะไม่ได้เลิกกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นความตายที่ทำให้ทั้งสองต้องพรากจากกันแล้วก็ถ้าหากว่ามันเป็นโลกของวิญญาณนี่นะแม่ๆตอนที่พี่เคนทาโร่นั่งรถมากับน้องลิซ่านู่นนี่นั่นนะคะเฮ้ยถ้าหากว่ามันเป็นโลกวิญญาณหลังความตายนี่เขาอาจจะยังไม่รู้ก็ได้เนาะว่าเขาตายแล้วประมาณเนี้ยเพราะว่าอันนี้ไปฟังความเชื่อเนาะเขาก็บอกว่ามันจะมีระยะเวลานะคะที่กว่าจะรู้ว่าตัวเองตายอะไรแบบนี้ค่ะโอ้ยสรุปว่ามันเป็นอะไรที่เศร้ามากๆพูดไปก็เสียงสั่นไปนะคะน้ำตามมาเป็นจำนวนมากจริงๆค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทของน้องลิซ่านะคะเรียกได้ว่าทำสีผมนี้ก็คือสวยมากๆแล้วก็พี่เคนทาโร่หล่อมากทุกคนแสดงได้ดีมากๆคืออันนี้ไม่ใช่ตายธรรมดานะคะตายจริงๆค่ะทุกคนดังนั้นที่น้องลิซ่ามา spoil ก่อนหน้านี้นะคะว่าต้องขนทิชชู่มาเป็นจำนวนมากเห็นจะเป็นเรื่องจริงแล้วนะคะทุกคนดังนั้นก็ฝากไป support น้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะระหว่างที่แอดเมาส์ไปแอดก็จะไปดูคลิปอีกรอบอีกรอบแล้วก็อีกรอบนะคะทำให้มันจะมีน้ำตาเป็นจำนวนมากซึ่งภาคภูมิใจกับน้องลิซ่ามากๆนะคะน้องเก่งมากๆเรียกได้ว่ามันเป็นอีกหนึ่งผลงานไม่ใช่แค่เพลงละอันนี้จะเป็นการแสดงผลงานของน้องลิซ่าเลยจริงๆนะคะคือฉากทุกอย่างคือสวยมากเนาะรอบนี้ผู้กำกับของเราก็คือเป็นคนเกาหลีนั่นเองนะคะโหแกมันดีมากอย่างไรก็ฝากทุกคนไป engage กันด้วยนะแอดรู้สึกว่ามันก็มีความฟินแหละหมายถึงว่าถ้าใน part ที่มันไม่ได้ใช่ใน MV นะคะใน part ที่น้องลิซ่าทำงานกับพี่เคนทาโร่มี moment ฟินเพื่อเอามา spoil แม่แฟนคลับเนี่ยแต่ว่าถ้ามันประกอบในคลิปนะแล้วก็เล่า story อีกคือมันสุดยอดมากๆในความเศร้านะคะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าฟินมากแต่มันเป็นความรู้สึกแบบว่าถ้าคิดถึงคนรักของเราที่จากไปมันคงเหลือแค่ความทรงจำดีๆค่ะทุกคนแอดบอกว่าทุกคนจะถูกใจนะคะฝากไปชมเพลงนี้ของน้องลิซ่ากันเยอะๆนะผลงานคือดีมากๆเลยค่ะ